พัดลมดูดมาเต็มๆ เลยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เออ
กินเราดีกว่า
มันออกมาจากตรงนี้น่ะ
ที่ไอ้หลงมันไล่เมื่อกี้ไอ้หลงมันโกรธของคนพวกนี้มันโกรธ มันไม่ชอบไอ้หลงเออมันไม่ชอบคนดูดยา
หลง ไม่ชอบเหรอ ไม่ใช่ไปไล่มันหรือเปล่า
ไม่ใช่มันไม่ชอบไอ้พวกคนพวกนี้ เอ๊ะมันได้จังหวะด้วยเนาะ เนี่ย <laughs> เต้นด้วยคือเนาะ อ่ะพูดไปด้วยพูด
เพื่อนๆครับ วันนี้ทำความสะอาดที่ทำงานครับเพื่อนๆครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้นงดอนเมืองด้วยนะครับ วันนี้กวาดขยะไปก่อนครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไปล้างปีกเครื่องบินครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืม Subscribe ใบมะกรูดให้ด้วยนะครับ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมากวาดพื้นด้วยกันมาเด้อมาเด้อ
ฟังเลย
ฟังดนตรีไปด้วยกันครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย นงกับท่านแปร ปล่อยเสียงเข้ามา
เย่เย่ เชอะเชอะ มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ เสียงท่านกำลังฟังอยู่นั้น เสียงของท่านแปรมาแล้ว ช่างภาพคือ นงดอนเมือง
ไม่น่าติดเสียง กวาดขยะจ้า กวาดขยะ ขยะกันเยอะแยะเลยพี่น้อง พี่น้อง อะไรนักหนาก็ไม่รู้ กินแล้วก็ทิ้ง
คนเราต้องรู้จักกวาดช่วยกันประมาณนี้นะครับ
แย่มากๆ
ถึงสถานที่นั้นมันจะน่าอยู่ขึ้นเยอะ ครับ เราต้องรักสถานที่ของเรา นั่นก็คือเป็นที่ทำงานของเรา ถ้าเราไม่รักสถานที่ของเรา แล้วจะมีใครที่ไหนมารักกับเรา การทำงานก็เหมือนกัน ฉะนั้นจงมีความสุขกับการทำงาน นะครับเพื่อนๆจ๋า เมื่อเราไม่มีความสุขกับการทำงาน จิตใจของเรานั้นก็จะว้าวุ่น ฉะนั้นการทำงานอะไรก็ขอให้มีความสุข กับหน้าที่ของเรา นะ ถ้าผู้ใดมีความสุขกับการทำงานของตัวเอง ท่านนั้นก็ จะมีความสุข แล้วก็ จะทำงานกับสิ่งนั้น ได้ นานแสนนาน นะครับ ท่านผู้ชม อีหลี
<laughs> กวาดไปด้วย ฟังเสียงดนตรีไปด้วย ชิวชิว มีความสุขกับ กวาดเนาะ ทำงานเนาะ มีความสุขจัง คนทิ้งก็ทิ้งจัง พี่น้อง อ่ะ
เราก็ขายได้เว้ย
นี่เอาไปทิ้งแล้วพี่น้อง เอาไปทิ้งก่อน มาเด้อ มาเด้อ ไปทิ้งขยะด้วยกันพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ถังขยะก็อยู่ไกลโพด ลอง ยังอีก
เวลาเรียกปุ๊บ เป้ ส่งแข็งหน่อย
โอ้ 7 นาที
ดูคลิป เดินตัวงอโกโย ชอบดูคลิปผู้หญิงไง โอ้ เป็นอย่างนั้นวะ เอามาแล้ว หาพี่เป้แล้ว โอ้ อย่างนี้นอนพี่เป้
กลับมาแล้ว
เวลาเดินทีเดินตัวงอ